สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในฝั่งของตัวกลยุทธ์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมาพูดถึงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับทั้งจากดรสุภวุฒินะครับแล้วก็คุณประกิตไปพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ผมเลยจะมาลงรายละเอียดในฝั่งของตัว Top Down Analysis นะครับว่าปีหน้าเนี่ยนะครับทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับเรามีมุมมองอย่างไรต่อการลงทุนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร่วมไขคำตอบกันนะครับผมเชื่อว่าในวันนี้เนี่ยนะครับคนที่ดูรายการเราอยู่ทั้งทั้งในฝั่งของ YouTube แล้วก็ Facebook เนี่ยคงอยากสงสัยนะครับว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเซ็ตปรับตัวเข้ามาใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้วเนี่ยนะครับเซ็ตยังจะมี upside อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็กลุ่มใดน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนตัวตลาดหุ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับนั่นก็คือเราจะมาพูดคุยกันใน สามถึงสี่ ประเด็นนี้นะครับโอเคนะครับจะเห็นได้เลยว่าวันนี้นะครับธีมการลงทุนหลักๆของเรานะครับก็จะเป็นธีมที่เราเรียกเรียกได้ว่า reflation นะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงของ recovery stage นะครับหรือเรียกว่าปัจจุบันตอนอย่างนี้ง่ายๆว่าคือตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับออกจากกำลังจะเดินออกจากภาวะวิกฤตนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าออกจาก recession period นะครับแล้วก็อยู่ในสภาวะ reflation นะครับซึ่งสภาวะ reflation เนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่ามันจะยืนยาวไปจนถึงครึ่งปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยจะออกจาก reflation นะครับเข้าไปสู่ recovery stage นะครับนั่นก็คือครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นธีมการลงทุนหลักของเรานะครับแต่เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่า reflation มันคืออะไร recovery stage มันคืออะไรนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็การ rebound หรือว่าการกลับมานะครับของ global trade นะครับรวมถึงเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ยังอยู่ในระดับติดลบอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของ การเลือกตั้งอเมริกานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยซึ่งผมไฮไลท์เลยนะครับวันนี้ key สำคัญของเราคือการ rotation นะครับการปรับพอร์ตนะครับออกจากตัว growth stock นะครับเข้ามาอยู่ใน value stock นะครับนั่นคือธีมทั้งหมดที่เราจะมามีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดนะครับก็คือ investment highlight นะครับนั่นก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเราคิดง่ายๆครับผมว่าธีมมันจะคล้ายๆกับในฝั่งของตัว reflation ไปสู่ recovery stage นะครับแล้วเวลาธีมการลงทุนการเลือกหุ้นเนี่ยนะครับ investment highlight มันเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ revenue recovery นะครับก็คือปีหน้าเนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่ารายได้เนี่ยของหลายๆบริษัทเนี่ยน่าจะเติบโตขึ้นมาเมื่อเทียบกับปีนี้นะครับหลายๆบริษัทเนี่ยนะครับหกร้อยกว่าบริษัทเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราคิดว่าปีหน้าเนี่ยรายได้น่าจะเติบโตสูงกว่าปีนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าคนทราบอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือปีหน้า รายได้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าบริษัทไหนสามารถ maintain cost หรือว่าต้นทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ cost of goods sold และ เอส จี แอนด์ เอ นะครับในปีหน้าได้เหมือนกับไตรมาสสามในปีนี้ หุ้นตัวนั้นเนี่ยจะมีการอัปเกรดผลประกอบการทันทีนะครับแต่ว่ามันดูแล้วมันฟังพูดง่ายถูกไหมครับว่าหุ้นนะครับต้องบอกว่าปีหน้ารายได้เพิ่ม แต่ว่าจะให้ cost ลดเป็นไปได้ยังไง เพราะว่า cost เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มตามรายได้ส่วนหนึ่งถูกไหมครับ ถูก แต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณสาม sector นะครับที่ปีหน้าสามารถเข้าธีมนี้ได้ และมันจะทำให้ earning per share หรือว่าตัวกำไรต่อหุ้นเนี่ยนะครับของปีหน้าเนี่ยขึ้นทันทีนะครับนั่นก็คือเป็นรายละเอียดทั้งหมดของ session ในวันนี้ที่ผมจะพูดนะครับ วันนี้ผมอาจจะขอข้ามเรื่องของอเมริกาไป หรือว่าอาจจะสรุปเร็วๆนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่า เห็นทางทีมงานแจ้งว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางวิทยากรทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันไปพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมลงรายละเอียดสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ผลการเลือกตั้งอเมริกานะครับรอบนี้ออกเป็นแบบ gridlock นะครับความหมายนะครับก็คืออย่างอย่างอยู่ในฝั่งขวามือของผมนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีโจไบเดนขึ้นเป็นผู้นำคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐนะครับ ริพับลิกันนะครับเป็น Senate นะครับแล้วก็เดโมแครตเนี่ยคุมสภาล่างอยู่นะครับผลแบบนี้นะครับจะส่งผลอย่างมีบวกที่สุดใน สี่ กรณีนี้ต่อเรื่องของการลงทุนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพหลักที่เราประเมินไว้นะครับประเด็นถัดมานะครับนั่นก็คือถามว่าแล้วประเด็นต่างๆ รอบนี้เนี่ยนะครับจะส่งผลอย่างไรนะครับก็เราก็จะมามีการวิเคราะห์กันนะครับว่าการออกแบบ gridlock เนี่ยนะครับนอกเหนือจะส่งผลบวกต่อในฝั่งของตลาดหุ้นแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีในเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับซึ่งเราคิดว่านโยบายแบบสุดโต่งของทรัมป์สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้นะครับภายใต้ไบเดนแต่ถูกคานกันระหว่างสองสภาเนี่ยนโยบายแบบสุดโต่งซึ่งหุ้นไม่ชอบเนี่ยจะ soft ลงนะครับเช่นอะไรนะครับเช่นการกีดกันทางการค้าจีน การคว่ำบาตรตะวันออกกลางนะครับ Paris Agreement นะครับ ซี พี ที พี พี ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยสี่อันนี้น่าจะเห็นวิวัฒนาการหรือว่าพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับซึ่งหุ้นเนี่ยมักจะตอบรับในเชิงบวกกับประเด็นนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับว่าอเมริกากับจีนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจทั้งคู่เนี่ยดีทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นการเกิดสงครามการค้าเนี่ยมันย่อมทำได้ง่ายกว่าณปัจจุบันที่เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทรุดตัวนะครับและถ้ายังมีโอกาสที่จะมีการแข่งขันหรือว่ากีดกันทางการค้าเพิ่มขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่ากรณีนั้นเนี่ยอาจจะเจ็บทั้งคู่ได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดอะไรยังไงก็ตามเนี่ยอาจจะดูได้ตามสไลด์นะครับก็คือหนึ่งนะครับเรามีการประเมินไว้ว่าดอลลาร์นะครับน่าจะยังมีเทรนด์ที่อ่อนค่านะครับบาทเราน่าจะมีการหลุดลงไปเทรดในกรอบ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า นะครับ ตัว bond yield นะครับน่าจะเป็นการปรับตัว sideway to sideway up ได้นะครับ โอเควันนี้ผมขอไปในเรื่องของฝั่งอเมริกาเร็วๆนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ประเด็นนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าในฝั่งกราฟสีเขียวเนี่ยนะครับนั่นก็คือตัว จี ดี พี นะครับในฝั่งกราฟสีฟ้าเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าการ split Congress หรือว่าการแบ่งสภาว่าพรรคหนึ่งคุมสภาหนึ่งอีกพรรคหนึ่งคุมสภาหนึ่งอย่างที่เราจะเห็นหลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันจะส่งผลเชิงบวกหรือว่าเป็น split Congress เนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าอัตราผลตอบแทนอัตราตัว จี ดี พี เนี่ยนะครับจะไม่ได้สูงนะครับเมื่อเทียบกับตัว Red Wave หรือว่า Blue Wave นะครับแต่ว่าจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตลาดหุ้นนะครับมักจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการ control แบบพรรคใดพรรคหนึ่งไปเลยนะครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆครับคือรอบนี้เนี่ยนะครับเมกะโปรเจกต์ที่เราอาจจะเห็นเนี่ยเม็ดเงินระดับ ห้า ล้านล้าน หก ล้านล้านเนี่ยอาจจะลดทอนลงมานะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเวลาตัวคลังเนี่ยนะครับเขาออกเงินมากไม่ได้เหมือนที่เขาประเมินไว้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเฟดเนี่ยจะต้องมีการ step in เข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นนโยบายสภาพคล่องต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าหุ้นนะครับก็จะขึ้นได้หรือขึ้นไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของสภาพคล่องของตัวเฟดด้วย และอันนี้ก็คือจะเห็นในผลตอบแทนที่ผ่านมานะครับว่าส่วนมากเนี่ยกลุ่ม value เนี่ยนะครับจะ outperform กลุ่ม growth เสมอมาหลังจากช่วงของการเลือกตั้ง ซึ่งสามสัปดาห์นี้เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าหุ้นกลุ่ม value เนี่ย outperform ขึ้นมามาก นะครับแล้วก็ผมจะไปในฝั่งของตัว rotation กันเลยนะครับเพื่ออธิบายให้เห็นภาพนะครับกราฟนี้เนี่ยนะครับในฝั่งของกราฟข้างบนเนี่ยนะครับนั่นก็คือตัวตัว value นะครับกับตัว growth นะครับเราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าการเกิดโควิดเนี่ยหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ flow หลักนะครับไหลเข้าไปอยู่ในกลุ่ม growth stock โดยเฉพาะกลุ่ม tech นะครับกลุ่ม communication กลุ่มกลุ่ม communication service เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีกระแสเงินสดที่เป็นกลุ่มเดียวที่ค่อนข้างมั่นคงตอนเกิดวิกฤตนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับพัฒนาการมาตั้งแต่เรื่องของพัฒนาการวัคซีนนะครับมาตั้งแต่เรื่องของการเลือกตั้งอเมริกานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือรอบนี้เนี่ยเราประเมินว่ามันจะมีเป็นเหมือนมันจะเป็น divergence ออกจากกันนะครับคือธีมหลักที่เราจะเห็นเลยคือ growth จะ switch มา value develop market จะ switch มา emerging market และถามว่าทำไมบ้านเราจะได้ประโยชน์จากการไหลเข้าจาก fund flow ในรอบนี้นะครับ นะครับเราดูรอบนี้สั้นๆนะครับเราแบ่งออกเป็นค่าเงินนะครับแล้วเราแบ่งออกเป็นตลาดหุ้นนะครับเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่านับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถึงวันที่สองพฤศจิกายนก่อนการเลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะครับให้ผลตอบแทนต่ำที่สุดหรือเรียกได้ว่า underperform ที่สุดในภูมิภาคนะครับลบมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกันนะครับกับค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทเองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้านับนับตั้งแต่ต้นปีถึงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยนะครับในฝั่งของตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยนะครับก็ให้ผลตอบแทนที่ อ่อนค่าเช่นเดียวกันนะครับดูจากตัวค่าเงินบาทไทยบาทอันที่สองนะครับกราฟสีเขียวข้างหลังนะครับแล้วเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าสามสัปดาห์ต่อจากนั้นเป็นต้นมานะครับหุ้นไทยนะครับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับขึ้นแรงที่สุดในภูมิภาค ค่าเงินบาทแข็งค่าเป็นเบอร์สองรองจากอินโดนะครับนี่แหละเป็นการสวิชมาจาก underperform ที่สุดขึ้นมาเป็น top perform ที่สุดซึ่งประเทศไทยอยู่หนึ่งในนั้นแล้วก็ได้ไปเต็มๆสองร้อยจุดที่ผ่านมานะครับแล้วถามว่าต่อจากนี้ล่ะนะครับกลุ่มต่างๆเนี่ยจะยังเป็นยังไงต่อนะครับเราก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยนะครับออรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับมีการขายสุทธิหุ้นไทยไปเนี่ยนะครับ มากกว่า เก้าแสนล้านบาทนะครับจนทำให้ภาพรวมนะครับของ foreign holding เนี่ยนะครับปรับตัวลงมาจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบสาม นะครับลงมาเหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็คือ สามแสนล้านบาทตรงนี้ที่ที่นักลงทุนต่างชาติเขาขายไปนะครับเราประเมินแบบนี้ครับว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะครับในภาวะปัจจุบันนะครับเมื่อเทียบกับสามเดือนที่ผ่านมานะครับเราประเมินว่าเซตรอบนี้เนี่ยนะครับควรที่จะขึ้นไปยืนระดับใกล้ๆกับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะครับก่อนที่ตัว SET Index เนี่ยจะปรับลงมาจาก high เดิมที่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ เนี่ยลงไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดนะครับเพราะว่าอะไรตอนนี้กับตอนนั้นมีอะไรต่างกันบ้างสถานการณ์ตอนนี้นะครับ แตกต่างกับตอนนั้นค่อนข้างชัดตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า earning bottom เมื่อไหร่เรายังไม่รู้ว่า จี ดี พี bottom เท่าไหร่เรายังไม่รู้วัคซีนเป็นยังไงแต่สามเดือนถัดมานะครับเราคาดการณ์ว่า earning เนี่ย bottom ไปแล้วนะครับ จี ดี พี ของเราผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วที่สำคัญเลยคือความคืบหน้าของวัคซีนตอนนี้ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา เอฟ ดี เอ ก็กำลังจะมีการ approve วัคซีนของทาง Pfizer BioNTech แล้วก็ Moderna เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราประเมินนะครับว่าสิ่งที่เราอาจจะเห็นได้นะครับก็คือต่างชาตินะครับดูจากสไลด์นี้นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าวันปีนี้เนี่ยนะครับต่างชาติเนี่ยเขามีการลดสัดส่วนขายหุ้นไทยไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยที่บอกว่าขายไปสามแสนล้านเนี่ยขาย sector ไหนไปเยอะที่สุดนะครับก็ต้องบอกนะครับว่า sector ที่เขามีการขายไปเยอะที่สุดรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขามีการเวชกลับเยอะที่สุดเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือกลุ่มธนาคารอันนี้ผมอาจจะไม่นับตัวตัว packaging นะครับผมก็คือพูดถึงกลุ่มธนาคารนะครับนั่นเลยเป็นที่มาว่ารอบนี้เนี่ยคนจะถามเข้ามามากว่าเออต่างชาติเนี่ยที่เขามีการซื้อสะสมกลุ่มธนาคารขึ้นมาอย่างมีนัยยะเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับก็ตอบให้เห็นได้ชัดเจนเลยคือหนึ่งนะครับเรื่องของปันผลที่คาดการณ์ว่าจะไม่ได้นะครับล่าสุดปลายปีก็เริ่มกลับมานะครับเรื่องที่สองนะครับเป็นกลุ่มที่ต่างชาติเขาขายสุทธิไปสูงที่สุดนะครับก็เริ่มกลับมานะครับจากขายไป สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ลดกลับมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆละ นะครับแล้วก็ ส่วนสไลด์นี้นะครับก็เป็นการที่จะอธิบายให้เห็นภาพนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยเรามีมุมมองอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยนะครับทับนับในแง่ของตัว จี ดี พี เนี่ยนะครับเราพบว่า จี ดี พี เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณสองปีนะครับหรือเรียกง่ายๆว่า จี ดี พี เราจะกลับเข้าไปเทียบกับก่อนเกิดระดับโควิดเนี่ยก็คือประมาณไตรมาสสองปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกำไรตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับจะกลับไป อี พี เอส บริเวณประมาณหนึ่งร้อยก่อนเกิดโควิดเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณสองปีครึ่งนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าคือเป็นประมาณปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ sector ที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า sector ไหนนะครับกำไรจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ก่อนกลับไปก่อนเกิดระดับโควิดนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่า sector ที่กลับมาเร็วหน่อยนะครับนั่นก็คือ sector finance นะครับนั่นก็คือ sector ตัว ไอ ซี ที นะครับส่วนตัวแบงก์เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ปีครึ่งถึง สาม ปีนะครับอันนี้เราก็ทำสไลด์ภาพให้เห็นว่าแต่ละสไลด์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือคนถามว่าทำไม flow ไหลเข้ามาในฝั่งของตัว emerging market นะครับทำไม flow นะครับไหลเข้ามาในฝั่งของตัวตลาดหุ้นรอบนี้เนี่ยนะครับทำไมเป็นตัว value ค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือที่จะอธิบายให้เห็นภาพนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเวลาธีมหลักของโลกเนี่ยมันไหลจาก growth มาเป็น value เนี่ยหุ้นบ้านเรานะครับถือว่ามีสัดส่วน value เนี่ยนะครับสูงเกือบที่สุดในภูมิภาคนะครับคิดเป็นสัดส่วน เอ็ม เอส ซี ไอ Value Thailand เนี่ยนะครับประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับอย่างเราดูอย่างตัวสิงคโปร์นะครับอย่างเราดูไต้หวันเราอย่างเราดูอย่างฮ่องกงเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่า ตัว เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยนะครับในกลุ่มของ value เนี่ยบ้านเราดูมีกลุ่มที่เป็น value มากกว่านะครับซึ่ง value เนี่ยถามว่ามันคืออะไรนะครับก็มาถึงช่วงท้ายนะครับวันนี้ผมขออนุญาตพูดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาผมค่อนข้างจำกัดนะครับก็อธิบายแบบนี้ครับว่า value ที่มาบ้านเราเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า valuation หรือว่า price per earning หรือว่า price per book เนี่ยเมื่อเทียบกับในฝั่งของ เอ็ม เอส ซี ไอ value ประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าทั้งประเทศไทยนะครับทั้งอินโดเนี่ยนะครับ value ดูมี valuation ที่น่าดึงดูดเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นโลกเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นยุโรปนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับ emerging market เมื่อเทียบกับ developed market ก็จะเห็นภาพเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น price per book หรือว่า price per earning นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากที่จะชี้ชัดนะครับรอบนี้เนี่ยนักลงทุนครับเราดูจากภาพใหญ่เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่า เศรษฐกิจนะครับในปี สองพันสี่สิบ สองพันสาม สองพันสามสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายนะครับต้องบอกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายขนาดเศรษฐกิจขึ้นเป็นผู้นำของโลกครั้งแรกซึ่งหลายหลายคนอาจจะยัง ไม่ทราบนะครับสี่ประเทศนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลง จี ดี พี นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยกลายเป็นว่าผู้นำจะขึ้นไปเป็นประเทศจีนนะครับเบอร์สองจะกลายเป็นสหรัฐแต่ที่สำคัญเลยคือเบอร์สามและเบอร์สี่เนี่ยนะครับเป็นอินเดียและอินโดนีเซียนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกนะครับว่าการเปลี่ยนถ่ายรอบนี้เนี่ยสามในสี่ประเทศที่จะขึ้นเป็นผู้นำเศรษฐกิจ top ห้าของโลกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอยู่ในเอเชียและอยู่ใน emerging market ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ที่อยากที่จะเปิดภาพให้เห็นกัน นะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมานะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับว่าแล้วความเสี่ยงล่ะมันคืออะไรนะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับเราประเมินว่าเรื่องเดียวเลยที่เราประเมินว่ามีความเสี่ยงนั่นก็คือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าโลกใบนี้ไม่มี คิว อี นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเรามีการดึงข้อมูลมาจากตัวตัววิจัยของต่างประเทศแต่ผมว่ามีความสำคัญผมเลยมาแชร์กันนะครับก่อนมี คิว อี ในปี สองพันเก้า เนี่ยเขาบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดพันธบัตรนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันเนี่ย คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม และล่าสุด คิว อี สี่ ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยจะเป็นตัว drive ตลาดหุ้นแทนนะครับแล้วถามว่าถ้าไม่มี คิว อี ล่ะนะครับก็ต้องบอกว่า ตัว bond yield เนี่ยนะครับก็จะมีคือตอนนี้ bond yield ของสหรัฐอเมริกาอยู่บริเวณประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถูกไหมครับเขาบอกว่าถ้าไม่มี คิว อี เนี่ย bond yield จะขึ้นไปสูงถึง สองจุดแปด นะครับซึ่งจะกดดัน earning per share ของตลาดหุ้นด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือเราดู เอส แอนด์ พี เราดู NASDAQ เป็นส่วนใหญ่กราฟปัจจุบันคือกราฟสีเขียวนะครับถ้าไม่มี คิว อี มันคือกราฟสีแดงนะครับอันนี้ก็เลยอยากพูดให้เห็นภาพว่าเราต้องยอมรับนะครับว่าเราอยู่ในสภาวะการอัดฉีดเงินสภาพคล่องแบบ คิว อี ต่อเนื่องในระยะยาว สาม ปี ห้า ปีมันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา fundamental ทุกอย่างมันฟื้นนะครับต้องยอมรับว่าสภาพคล่องมันอาจจะถูกออกดูดออกจากระบบแต่ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนกลับได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ทั้งหมดนะครับผมขอสรุปรายการ ในฝั่งของตัวการลงทุนปีหน้านิดนึงอย่างนี้แล้วกันคือหนึ่งเนี่ยนะครับเราประเมินว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับหลายๆเศรษฐกิจนะครับหลายๆประเทศเนี่ยนะครับกำลังจะออกจากภาวะวิกฤตหรือว่า recession นะครับบางประเทศออกมาแล้วนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าบางประเทศเนี่ยลุกออกจากเตียง ไอ ซี ยู มาแล้วแต่ตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะครับความหมายคืออยู่ในโหมดของ ตัว recession นะครับแล้วก็อยู่ใน reflation นะครับแต่ว่าอย่างจีนเนี่ยนะครับตอนนี้เขากำลังจะออกจากโรงพยาบาลแล้วเข้าไปที่สนามแล้วเข้าไปใช้ชีวิตแบบปกตินะครับหลายๆประเทศก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งหกเดือนข้างหน้าผมยังประเมินภาวะ reflation อยู่ส่วนหกเดือนถัดไปหรือว่าครึ่งปีหลังเราเชื่อว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายจากภาวะ reflation เป็น recovery stage ซึ่งภาวะ recovery stage ธีมการลงทุนที่เราจะเห็นกันเลยคือหนึ่งนะครับเราประเมินว่าจะเห็นธีม restocking ครั้งใหญ่ของโลกสองหลายๆประเทศหลายๆเศรษฐกิจจะกลับเข้ามาสู่ capex cycle ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นธีมการลงทุนเลยคือหนึ่งนะครับเราประเมินว่าถ้าถามเราตอนนี้ธีมแรกที่เรามองเป็นบวกมากที่สุดเลยคือธีมโลจิสติกนะครับโดยเฉพาะตัว shipping หรือว่าการเดินเรือนะครับกลุ่ม cyclical กลุ่ม value อย่างกลุ่มแบงค์นะครับที่สำคัญเลยคือกลุ่มซื้อกลุ่มบริหารสินทรัพย์อย่างตัว เอ เอ็ม ซี ต้องบอกว่าบ้านเราสามปีห้าปีที่ผ่านมาที่หุ้น เอ เอ็ม ซี เข้ามา listed เนี่ยเราอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจในฝั่งของการซื้ออย่างเดียวนะครับ เรายังไม่ค่อยได้อยู่ในสภาวะของการขายนะครับ เอ เอ็ม ซี จะมีช็อตที่สองนะครับในฝั่งของการขายด้วยนะครับนั่นคือธีมที่สองนะครับส่วนธีมสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปิดประเทศนะครับเรื่องของตัววัคซีน play นะครับเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยคือหนึ่งนะครับเรามีมุมมองเชิงบวกในการลงทุนปีหน้านะครับในฝั่งของตัว reflation เข้าไปสู่ recovery stage นะครับสำหรับตัว set target price เนี่ยนะครับแบบกรณีที่ดีที่สุดเนี่ยเราประเมินบริเวณใกล้เคียงระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับแต่เราประเมินว่ารอบนี้เนี่ยนะครับเซ็ตมีโอกาสที่จะขึ้นไปยืน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วพอตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของการลงทุนนะครับโลจิสติกเป็นตัวชิปปิ้งนะครับเป็นกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็กลุ่ม เอ เอ็ม ซี นะครับที่เรายังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่นะครับประมาณนี้นะครับนั่นก็คือภาพรวมของการลงทุนในฝั่งของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับ
ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ก็อยากจะทักทายก่อนครับ เพราะว่าผมดูในคอมเมนต์นี่ดูมีแฟนคลับของคุณสรพลเข้ามาทักทายอยู่เยอะเลยคำถามก็มีอยู่มากนะครับ ผมขอหยิบเอาเรื่องนี้ก็แล้วกันครับ มีคนถามเรื่องของ fund flow ต่างชาติเยอะเลยเขาอยากจะได้ความมั่นใจว่าต่างชาติยังคงสนใจในการเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหน
ครับ คือต้องบอกว่าถามว่าต่างชาติจะซื้อสุทธิกลับมาในระดับแสนถึงสองแสนล้านเลยไหมผมมองว่าเป็นไปได้ยากนะครับแต่ถามว่าปีหน้าเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปีแรกในรอบห้าปีที่ต่างชาติกลับมาซื้อได้ไหมเป็นไปได้นะครับคือหนึ่งสถานะตอนนี้ต่างชาติมีหุ้นไทยต่ำมาก
ครับ
under own นะครับทิ้งมาเกือบทุก sector แล้วจนทำให้ foreign holding เนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในในช่วงประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับสองเลยเนี่ยเวลามันเป็นธีมหลักของโลกเนี่ยนะครับเราประเมินว่าฝั่งการฟื้นตัวนะครับเวลาเราพูดถึง cyclical play เราพูดถึง commodity play เราพูดถึงการฟื้นตัวเนี่ยนะครับฝั่ง emerging market เนี่ยดูดีกว่าฝั่ง developed market นะครับแล้วก็เวลาเราดู value play เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยคือบ้านเรามองเข้ามาปุ๊บ value play คือกลุ่มที่ต่ำ book นะครับก็คือกลุ่มแบงค์นะครับกลุ่มปิโตรเคมีโรงกลั่นพวกนี้ครับ
ครับ อ่ะได้ครับ เดี๋ยวก็รอติดตามกันดูนะครับ ว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไร ทางคุณสรพลจากหลักทรัพย์กสิกรไทยก็แนะนำเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ